เออแกทำไมวะฉันดีกับมันทุกอย่างอะแต่มันก็ยังนอกใจฉันอีกอะ
ใจเย็นๆเนี่ยร้องไห้จนตาบวมหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายงานต่อทะเลาะกับผู้ชายนะได้แต่งานต้องเดินโอเคปะ
แล้วถ้าเป็นแกแกจะไหวปะวะทำไมแกไม่ให้คำแนะนำอะไรฉันเลยฉันเป็นเพื่อนแกเว้ย
ขอโทษนะเมิงนี่มันรอบที่ห้าแล้วนะ รอบแรกฉันบอกให้แกทนแกก็ไปเลิก รอบที่สองฉันบอกให้แกเลิกแกก็กลับไปทนต่ออะ เนี่ยครั้งที่สามสี่ห้ามันก็วนลูปกลับมาแบบเนี้ย นี่ฉันแนะนำแกจนฉันจะเป็นหมาอยู่แล้วป่ะ
บ้า ฉันมีเพื่อนเป็นหมาเหรอวะ
เออถึงฉันเป็นหมาฉันก็ต้องยอมเพื่อนกันอ่ะก็ต้อง support กันถูกปะ
อ่ะอ่ะ ฉันเลิกเศร้าแล้วก็ได้เพื่อตอบแทนเพื่อนรักของฉัน วันนี้คุณผู้หญิงอยากทานอะไรคะ
เพื่อนที่ดีอ่ะเขาไม่ใช่เพื่อนกินกันหรอกนะ
โห ซึ้งว่ะ
หมูกระทะแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไหนบอกว่าไม่ใช่เพื่อนกินไงวะ
ก็หมูกระทะคือเยียวยาทุกสิ่งไงไปไป
โอ้ย
เอาอีกแล้วเหรอวะรถ จับกิ๊กได้เหรอ ทำไมอ่ะมันทำร้ายมึงเหรอ มึงบอกมาดีเงียบแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไร
ไม่รัก มันไม่รักกูแล้ว
รอบนี้จะเลิกหรือว่าไม่เลิก
รอบนี้มันไม่เหมือนกับรอบอื่น เราไม่ได้ทะเลาะกันด้วยซ้ำอ่ะ ยังไงก็ต้องเป็นแชมป์อ่ะแกหาวิธีช่วยฉันหน่อยนะฉันทนไม่ไหวจริงๆรอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆถ้าฉันกับมันได้กลับมาคบกันอีกรอบอ่ะแล้วมันไปต่อกันไม่ได้ฉันจะเป็นคนออกมาเอง แกช่วยฉันมาตลอดอ่ะช่วยฉันอีกสักนิดได้ไหม แก ทำไมมันไกลจังวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้รกก็รกร้อนก็ร้อนอ่ะโอ้
รถ คนที่จะบ่นอ่ะต้องเป็นฉันไหม ผัวฉันก็ไม่ใช่แกอ่ะอยากได้ผัวคืนไหม
เออเออเอออืม
เนี่ยใกล้จะถึงแล้วเนี่ย ไป เร็วๆอยากได้ไหมผัว
แต่แม่โอเคโอเคไปก็ไป
ถึงแล้วเนี่ย แม่หมอเขาไม่ชอบให้ใครไหว้
อ๋อโอเคโอเค อะไรวะเนี่ย ฉันยังไม่ทันเล่าอะไรให้ฟังเลย แม่หมอจะรู้ได้ไงว่าฉันต้องการอะไร
เอ็งไม่ต้องพูด ฟังอย่างเดียว ข้ารู้ทุกอย่าง
แม่หมอนี่สุดยอดจริงๆค่ะ คืนดีกันมาหลายคู่แล้วนะ
เอ็งเอายาเนี่ยไปให้ผัวเอ็งกินสามเวลาหลังอาหาร แล้วต้องเป็นอาหารที่เอ็งทำเองเท่านั้น ห้ามซื้อ ที่สำคัญ เอ็งต้องทำให้ผัวเอ็งมีความสุข ให้พูดแต่สิ่งดีๆ ห้ามทะเลาะกัน จำไว้ห้ามทะเลาะกัน และที่สำคัญ ห้ามออกจากบ้านในยามวิกาลเป็นเวลาหนึ่งเดือน
แม่หมอคะหนูทำอาหารไม่เป็นค่ะ
จะทำหรือไม่ทำล่ะ
เออทำทำทำ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย ลำบากอ่ะ แกฉันว่าแม่หมอแปลกๆเว้ย
ไม่เห็นแปลกเลย เนี่ย รุ่นพี่แนะนำมาอีกทีมานะ ของแบบเนี้ยไม่ใช่ใครจะบอกกันง่ายๆนะ นี่แกโชคดีแค่ไหนแล้วที่มาแล้วได้เจอแม่หมอ บางคนอ่ะเขามาแกไม่ยอมเจอด้วยซ้ำ
โอ๊ยแต่มันมันก็ยังแปลกอยู่ดีอะ เนี่ย ยาอะไรก็ไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่าเหอะ
โรสหรือแกจะไม่ทำตามที่แม่หมอบอกก็ได้นะ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น เพราะแกการันตีหรอกนะฉันถึงจะทำตามอ่ะ
ลองดูก็ได้นี่ไม่เห็นเสียหายเลย
อืม อืมอืม ก็ได้
นี่เธอเป็นบ้าอะไรของเธอ ร้อยวันพันปี ไม่เคยคิดจะทำอะไรให้เรากิน